ครับผมแมทธิววันนี้จะมาสอนโหลดด้วยแอปเขียวๆ ดี แอล กันนะครับ แอปโหลด add-on Minecraft พี อี วันนี้เราจะโหลด add-on Copper add-on ที่ทำให้ชุดเกราะ Copper และอุปกรณ์ Copper น่าใช้งานมาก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 เลย ให้พิมพ์ว่า Copper ลงไปนะครับ C O P P E R Copper เนี่ยครับเอาอันนี้เอาต่ออย่างนี้นะ ผมโหลดเรียบร้อยแล้ว ผมจะลงให้ดูนะ มันไม่เป็นติ๊กถูกอย่างงี้ต้องเป็นโหลดก่อนเป็นติ๊กถูก พอเสร็จแล้วกดตรงนี้ครับเป็นไง กดเข้าไป แล้วก็เลือกเป็น Minecraft นะครับ เลือกครับเสร็จแล้วก็ มาติดตั้งกันเลยกดก็ create new world เลือกเป็นโหมด creative เพื่อการรีวิวที่แสนเรียบง่าย เรียกว่าโหมดสร้างสรรค์แหละ เสร็จแล้วเลือกลงไป หา add-on ดีกว่า กดที่ Butter Pack ตัว Close Add-on Coding ของ Add-on ลงไปครับลงไป แล้วก็ไปที่ Resource Pack ของ Add-on กันดีกว่าเนี่ยใส่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เอามาเชื่อมโยงกันครับ ถ้าลงอันนั้นก่อนก็จะเชื่อมโยงกับ Resource Pack เลย ต่อไปก็เรียกเปิด Add-on กดสีขาว เปิดให้หมดนะครับ พวกนี้คือ การให้ Add-on ทำงานได้นะ ต้องเปิดให้หมดเลย กดตัวนี้แหละ เปิดให้หมดเลย เสร็จแล้วเราก็ไปดูกัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้น รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับพอพอดีเราโหลดไอ้วันเราต้องโหลดแบบนึงนะ อันตัวเดียวโหลดไม่นานหรอกแต่ถ้าไม่เอาหลายตัวโหลดนานแน่ ควรดูให้ดีก่อนที่ออนจะชนกันนะครับ ไม่งั้นออนจะเล่นกันกันไม่ได้ ต้องเช็คดีก่อนนะ อ่าฮ่านั่นไงเข้ามาเลย ถ้าเอาประเภทเอ่ออาวุธก็ต้องดูว่าอันตัวไหนมันใหญ่กว่ามันก็ทำอันนั้นครับ เช่นไอออนที่มีลูกเล่นเยอะมันครับไอออนเล็กครับ นั่นแหละ นะนี่ไงอุปกรณ์มีชุดเกราะ copper แสนสวยงามสีส้ม แล้วก็มี ดาบ copper ขวาน copper อีเตอร์ copper พลั่ว copper จอบ copper อุปกรณ์ copper แสนสะดวกแสนสวย ให้คุณได้ very good oh my god ใครเข้ามาเนี่ย เอฟ ซี จากทางบ้านเข้ามาตอนนี้ my god เอฟ ซี เข้ามาไม่ดีตื่นเต้นเลย เอฟ ซี หน้าตาเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ยไม่ใช่สิ skin เขาไม่โหลดนี่นะ เอฟ ซี คนนี้เป็นใครก็ไม่รู้แล้วเข้ามาแล้วสินะ สวัสดี เอฟ ซี ฉันยังไม่ว่างที่เล่นกับคุณนะ ฉันน่ะกำลังรีวิว add-on อยู่นะ ขอบคุณนะ ที่ไม่ได้ด้วยกันแต่ว่าแต่ฉันไม่ว่างจริง รอให้ฉันสร้างเซิร์ฟเวอร์ไลฟ์สด TikTok ก่อนนะ TikTok ไลฟ์สดเวลาหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม อย่าลืมเข้ามาดูด้วยล่ะ นะเข้าใจไหม เอฟ ซี วันนี้อยากไลฟ์สด TikTok Minecraft แล้วสิไปหาออซอมบี้ดีกว่า แล้วเจอกัน